ว่าไงลูกหืมอะ อะจีจีไอเอ็ง อะตึ๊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  เออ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  อะจีจีจี ว่าไงลูกหืมอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ หนูอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ หมาน้อยเออ โอ้จูโอ้ดูดูดูโอ้ดูดูดู ดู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  ดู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  พีพีพี พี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  พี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  เอ้ยเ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 ยนี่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 โอ้ ตีมันมันดื้อฮะ นะตีมันน้อยกับมันดื้อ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  ดื้อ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  อ่า ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ อะดื้อ ดึงดึงดึงเออ ว่าไงนะว่าไงนะลูกหืม ว่าไงนะคะ โอ้ ตึงตึงตะ ตึงตึงตะ อะดึงดึงตะตึงตึงตึงตะ อีจือ อีจือแกล้งหมาน้อยแกล้งหมาน้อยแกล้งหมาน้อยมันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว หืม อะดื้อ ว่าไงลูกเออว่าไง หืม ไปเที่ยวเปล่าวันนี้ป๊าป๊าไม่อยู่ไปเที่ยวไม่ได้ลูก ไม่มีรถ เข้าใจใช่ไหมฮะ เข้าใจนะโอเคนะ เออแม่ดีใจจังเลยหนูเห็นใจแม่ ฮะ ฮะแม่อยู่บ้านทำอะไรตั้งหลายอย่างเนี่ยเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวหนูโตขึ้นหนูช่วยแม่นะลูก เออช่วยแม่นะ เออดิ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  อัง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  เออ <laughs> ไปเที่ยวข้างนอกไหมลูก อาบน้ำแล้วแต่งตัวสวยแล้วไปเที่ยวข้างนอกนะ โอเคไหมโอเคนะ อ้าว <laughs>